สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาปลูกต้นไม้กัน
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะว่าต้นเก่ามันตายแล้ว <laughs> แล้วก็เลย
<laughs>
แล้วก็เลยต้องปลูกต้นไม้
ต้องย้อนไปก่อนว่าเราเคยมีต้นไม้แล้ว
ใช่
เรามีต้นไม้แล้ว แล้วมันก็ตาย
ใช่
เพราะอะไร
เพราะว่าเราไม่รดน้ำ
<laughs> แล้วก็น้องก็ไม่ไปเจอแสงแดดอะไรทั้งสิ้น่
<laughs> ใช เอามา มาปลูกเลยทุกคน
อ่ะอ่ะ อะไร
อันนี้คือต้นที่เราจะปลูกนะครับ
นี่
นี่ต้นลิ้นมังกร ก็คือต้นเดิมก็คือลิ้นมังกรเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
เพราะว่า
ทด อีกรอบหนึ่ง
ใช่เราคิดว่าต้นนี้มันน่าจะปลูกง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็กระถางมาสิ
อ่าอ่านี่กระถาง
เดี๋ยวเราจะวางน้องไว้ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ อันนี้คือกระถางอันเก่าที่มันตายคากระถาง แล้วก็จะใช้อันเดิม
แต่บอกก่อนนะว่า ไม่มีที่ขุด ไม่มีที่ขุด ไม่มีที่ขุด
โอ้ย
เอ้า
ร่วง
น้องล่วงไปแล้ว น้องเอาน้องพิงดีๆเอาน้องเอา
น้องน้องจะตกใจอันนี้หรือว่าน้องจะตกใจอันนี้ไม่มีที่ขุด
เอาน้องพิงไว้ดีๆ ต้องบอกก่อน ต้องบอกก่อนว่า ก็คือเราไม่มีที่ขุดนะ
อ๋อ
ใช่
คือพี่จะให้น้องร่วง <laughs> ร่วงมือแบบนี้เหรอ
ใช่ แต่ว่าเราขุดนิดเดียว เพราะนั้นแล้วพี่คิดว่าเราน่าจะใช้อะไรแทนได้
เช่น
เช่น ช้อนไง ช้อน
ไหนเอามาดูดิ
นี่ไง อ้าว สละช้อนไปอันหนึ่ง
แล้วเราจะกินข้าวยังไงอะล่ะ
เราก็ล้างไง
อ๋อ นึกว่าเราต้องทิ้งเลย เรา
รู้หรือเปล่าว่าขุดยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ขุด อ่ะ ดู ดูฐานอันนั้น ดูฐานนั้นนะ
มันน่าจะ
อ่ะ ลองหยิบขึ้นมาออกจากถุง
มันน่าจะกว้างๆ มันน่าจะ
อ่านั่นแหละ อ่ะ ลอง ลองวาง ใช่ เราจะต้อง
อ๋อ
เราต้องขุดให้พอดี แล้วเอานั้นลง
เอาวางก่อนนะลูก เดี๋ยวเราจะวางน้องไว้ก่อน
อ่ะ อ่ะ ขุดไป โอ้ย
พี่ว่าหนูว่ามันน่าจะแห้งๆเลยอะดูดิ
ใช่ อย่าเผลอตักกินนะ
<laughs> มีมีถุงให้น้องเอาดินออกไหม
อ่ะ ถุงเหรอ ได้ เอาให้ถุงไว้ก่อนกัน อ่ะ ตักดินใส่
พี่ว่ามันจะอันเล็กไปไหม
เออ ทำเรื่อยๆไง เราไม่รีบ <laughs> เออ
น้องว่าเราต้องทำอีก
ปื๊ดเออ
เสร็จแล้วเหรอ
ได้แล้วนะ ได้แล้ว ได้ เดี๋ยวเราต้องเอาถุงออก
อ๋อ
อุ้ยกระเด็น
อุ้ยมันจะหลุดหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะดึงออก ดึงออก อ่าไปวาง เอาลงวาง โอ้
เราต้องรดน้ำมันด้วยไหม
ใช่เราต้องลดได้แล้วเอา เอาน้ำมันตักใส่
มันช้า
เอามือก็ย่ำเลย
มือเละเลย
<laughs> มือเละเลยมือเลอะ
โอ้ย ดำ สีเลย เลย
ไหนมือไหน
อีมือดำเลย ต่อไปเราก็จะใส่หินกัน ให้มันดูสวยๆ
เอาแล้วเริ่มขี้เกียจแล้วอ่าอ่า
อืม เสร็จแล้ว
อ่ายกน้องขึ้นไว้บนนั้นบนถาดเออใช้แรงงานอ้าวเชื่อ
เราต้องรดน้ำไหมอ่ะ
แต่ได้
อุ้ย นี่ เหมือนเดิมเลย
อ่ะจัดดีๆจัดดีๆจัดให้สวยๆเออ่
นี เหมือนเดิมเด๊ะเลย
<laughs> เดี๋ยวเราต้องรดน้ำ
ใช่
ใช่ก่อนที่เราจะลืมรด
ใช่ ทะเล เสร็จแล้วครับ ต้นลิ้นมังกรของเรานะคะ เป็นต้นที่ปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ นี่ แล้วก็น้องก็ทนทานนะคะ แล้วก็ใช้น้ำน้อยด้วย แต่เราก็ทำมันตายอยู่ดี
ใช่ รดแค่อาทิตย์ละครั้งก็พอแล้ว
ใช่ อาทิตย์ละครั้ง
แต่ว่าที่ร้านเขาบอกว่าต้องพาโดนแดดบ้าง
ใช่ เพราะว่าเราไม่ได้พาน้องโดนแดดเลย มันก็เลยตาย
อืมใช่นะ
นี่ครับ เสร็จแล้วปลูกง่ายมากเลยนะ ใครอยากลองเอาไปปลูกนะคะ ซื้อได้เลยต้นไม่แพงด้วย แล้วก็แถมเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะทุกคน ค่ะ ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ก็กดไลค์และก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ไปล้างมือก่อนไปลุกไปเลย